พยายามที่จะอยู่ในศีลในธรรม แต่ชีวิตแทนที่จะดีขึ้นกว่าเดิม กลับแย่ลงหรือมีทุกข์หนักกว่าเดิมอีกด้วย มันเป็นเพราะอะไร และควรแก้ไขอย่างไร สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันข้อคิดข้อธรรมอีกเช่นเคยครับ มีคุณผู้ชมหลายๆท่านเองนะครับ ก็ถามเข้ามาว่า พยายามที่จะทำดีทุกอย่าง แต่ว่ายิ่งทำดีชีวิตก็ยิ่งย่ำแย่ ไม่รู้จะแก้อย่างไร เพราะว่าในแต่ละวันนั้น เมื่อพยายามที่จะกลับตัวกลับใจ พยายามที่จะอยู่ในศีลในธรรม แต่ชีวิตแทนที่จะดีขึ้นกว่าเดิม กลับแย่ลงหรือมีทุกข์หนักกว่าเดิมอีกด้วย มันเป็นเพราะอะไร และควรแก้ไขอย่างไร ก่อนอื่นคุณผู้ชมต้องทำความเข้าใจก่อนว่า การที่เราพยายามทำดี อยู่ในศีลในธรรมนั้น เราทำดีเพื่อที่จะละสิ่งไม่ดีต่างๆ หรือที่เรียกว่าละบาปอกุศลต่างๆ หรือว่าสิ่งที่เราพยายามทำดีอยู่ในศีลในธรรมนั้น เพื่อหวังอยากจะให้คนอื่นมองเห็นว่าเราเป็นคนดี หรือว่าเราทำดีหรือไม่ เพราะถ้าหากเราเองทำความดี เพื่อที่จะให้คนใกล้ตัว หรืออยากจะให้สามี อยากจะให้ภรรยา อยากจะให้พ่อแม่ หรืออยากจะให้ลูก อยากจะให้เพื่อน หรืออยากจะให้เจ้านาย หรือหัวหน้า ให้เขามองว่าเรานั้นเป็นคนดีจริงๆ ซึ่งการที่เราพยายามทำความดี หรือพยายามที่จะอยู่ในศีลในธรรม เพื่อให้คนอื่นมองว่าเราเป็นคนดีนี้ มันจะนำพาให้เรานั้นเป็นทุกข์ หรือทำให้เรานั้นมีความเหนื่อย เพราะว่าการทำดีของเรานั้นเราทำไปเพื่อหวังผล เราไม่ได้ทำความดีที่เป็นไปเพื่อละอกุศล หรือละความไม่ดีต่างๆ แต่เราทำดีเพื่อที่อยากจะให้คนอื่นเห็น หรืออยากจะให้คนอื่นชื่นชม แต่เมื่อคนอื่นเขามองไม่เห็นคุณค่าในการทำดีของเรา เราเองจึงรู้สึกคิดมาก พอคิดมากก็รู้สึกไม่อยากจะทำความดี รู้สึกหดหู่ รู้สึกท้อแท้ รู้สึกคิดมากฟุ้งซ่าน ก็เลยทำให้เกิดนิวรณ์ และก็นำพาให้เกิดอกุศลกลับมา การที่เราพยายามสำรวมกายสำรวมวาจาและสำรวมใจ หรือสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายและใจ เพื่อที่จะไม่ให้อกุศล คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ หรือธรรมคือเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ที่รับรู้หรือไปนึกคิดด้วยใจ อารมณ์เหล่านี้มันก็จะเข้ามาร้อยรัดจิตเอาไว้ หรือมาผูกจิตก็จะเป็นสังโยชน์ ถ้าอารมณ์ที่เป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เป็นสิ่งที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ พอมันเข้ามาผูกจิตก็จะเป็นผูกชอบ ก็เลยกลายเป็นราคะ พอเกิดความชอบเกิดความกำหนัดทำให้เกิดนิวรณ์ขึ้นมา แล้วถ้าเกิดความพอใจเกิดความกำหนัดมากก็จะมีความโลภต่อไป คือมีตัณหาความอยาก และก็จะมีความจงใจคือมีเจตนาคือสร้างกรรม และผลที่ตามมาวิบากที่ตามมาก็จะต้องแสวงหารูปเสียงกลิ่นรสหรือโผฏฐัพพะต่อไป ก็จะกลับไปสู่การทำความไม่ดีหรือการทำอกุศลต่อไป ฉะนั้นการที่เราเองพยายามที่จะทำความดี ความดีที่เราทำนั้นเพื่อที่จะละอกุศลเหล่านี้ หรือเพื่อที่จะละกามละพยาบาท ละความหดหู่ซึมเศร้าหรือละความฟุ้งซ่านรำคาญหรือละความลังเลสงสัย เราทำเพื่อละอกุศล หรือเพื่อความโลภเพื่อพยาบาททำให้อกุศลเกิดขึ้นมามากกว่าเดิมอีก พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าถ้าเราเองพยายามที่จะทำความดีหรือพยายามที่จะละอกุศล เราต้องพยายามมีสติสัมปชัญญะ การที่เราเองจะมีสติสัมปชัญญะได้เราจะต้องเป็นผู้ที่มีความแยบคาย เพราะถ้าเราไม่แยบคายเราจะไม่สามารถที่จะแยกอกุศลหรือกุศลได้ หรือแม้แต่อกุศลมูลคือเหตุเกิดของอกุศลว่ามันเกิดได้อย่างไร ซึ่งเหตุเกิดของอกุศลก็คือความโลภความโกรธหรือความหลง ส่วนเหตุเกิดของกุศลก็คือความไม่โลภความไม่โกรธความไม่หลง ฉะนั้นการที่เราพยายามทำความดีเพื่อที่จะไม่โลภไม่โกรธไม่หลงหรือไม่ แต่ถ้าเราเองพยายามที่จะทำดีแต่มันมีความโลภความโกรธความหลงคือมีเหตุเกิดของอกุศลมันก็จะนำพาให้อกุศลนั้นเกิดขึ้นอย่างเช่นกายไม่สะอาดเป็นเหตุให้เบียดเบียนหรือทำร้ายผู้อื่นหรือฆ่าสัตว์อื่นได้ หรือเป็นเหตุปัจจัยที่จะนำพาให้อยากได้ของของคนอื่นหรือเป็นเหตุปัจจัยที่จะไปประพฤติผิดในกามได้ หรืออาจจะทำให้วาจาไม่สะอาดอย่างเช่นพูดเท็จหรือพูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกกัน หรืออาจจะพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ หรืออาจจะเป็นเหตุปัจจัยทำให้ใจไม่สะอาดอย่างเช่นมีความโลภเพ่งเล็งในอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นอยากได้ของของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง หรืออาจจะมีจิตคิดประทุษร้ายพยาบาทเบียดเบียนผู้อื่น หรืออาจจะมีความเห็นผิด ไม่เชื่อในเรื่องกรรมดีกรรมชั่วไม่เชื่อว่าโลกนี้มีโลกหน้ามี แบบนี้ถ้าเราทำดีที่ประกอบไปด้วยความโลภโลภอยากจะให้คนอื่นนั้นมองเห็นว่าเราเป็นคนดีเราเป็นคนทำดี ฉะนั้นเมื่อเขามองไม่เห็นชีวิตของเราเองก็รู้สึกไม่ชอบรู้สึกไม่พอใจมันก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดโทสะทำให้เกิดความโกรธได้และเมื่อเกิดความโกรธแล้วก็จมอยู่ในความโกรธนั้นอาจจะเกิดความซึมเศร้าอาจจะเกิดความท้อแท้อาจจะเกิดความฟุ้งซ่านรำคาญหรืออาจจะเกิดความลังเลสงสัย แบบนี้ก็จะเป็นความหลงต่อไป เพราะในเรื่องของการทำดีจริงๆนะครับพระพุทธเจ้าบอกไว้แล้วนะครับว่าจะต้องไม่ประกอบไปด้วยความโลภความโกรธและความหลง ซึ่งจะนำพาให้เป็นบัณฑิตหรือเป็นสัตบุรุษหรือเป็นคนดีจริงๆคือการทำความดีนั้นจะต้องประกอบไปด้วยความไม่โลภความไม่โกรธความไม่หลง เป็นผู้ที่มีความเมตตามีความกรุณาต่อผู้อื่น รู้จักการให้รู้จักการประกอบอาชีพที่สุจริต ทำอาชีพโดยชอบธรรมเป็นผู้ที่รู้จักสำรวมในกามเป็นผู้ที่มีความสันโดษในการใช้ชีวิตคู่ คือไม่นอกใจภรรยาหรือไม่นอกใจสามี เป็นผู้ที่พูดแต่ความจริงพูดด้วยคำที่ไพเราะไม่พูดยุยงให้คนแตกกันคำพูดที่พูดไปแล้วก็เป็นคำพูดที่อ่อนหวานเป็นคำพูดที่มีประโยชน์คนฟังฟังแล้วเกิดความชอบใจเสนาะโสตเป็นคำที่ฟังแล้วฟูใจและไม่พูดเพ้อเจ้อไร้สาระเวลาพูดก็มีเวลาจบเป็นคำพูดที่มีที่มาที่ไป ไม่มีความโลภในการที่อยากจะได้ของคนอื่น ไม่พยาบาท ไม่เบียดเบียน ไม่ผูกเวร ไม่ผูกพยาบาทต่อผู้อื่น และเป็นคนที่มีสัมมาทิฏฐิ คือมีความเห็นที่ถูกต้อง เชื่อในเรื่องของวิบากกรรมดี วิบากกรรมชั่วนั้นว่ามีผล เชื่อในเรื่องโลกนี้โลกหน้ามี เชื่อในเรื่องของมารดาบิดามี เชื่อในเรื่องของโอปปาติกะ คือสัตว์ที่ผุดเกิดขึ้นมี หรือเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า อย่างนี้จึงจะเรียกว่าเป็นผู้ที่มีความเห็นที่ถูกต้อง หรือเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ หรือเป็นผู้ที่เป็นคนดี เป็นบัณฑิต หรืออย่างที่พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า ผู้ที่ทำความดีที่ไม่มีความโลภ ไม่มีความโกรธ ไม่มีความหลง คนแบบนี้เปรียบเสมือนถูกนำไปเก็บไว้บนสวรรค์ หรืออยู่ในสวรรค์ ฉะนั้นความสุขความเจริญจากการที่ทำความดี โดยมีเหตุจากการที่ไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง ก็จะนำพาให้ชีวิตนั้นมีความสุขได้ ชีวิตจะไม่ตกต่ำไม่ย่ำแย่ แต่ถ้าเมื่อใดเราคิดทำความดี แล้วมีอกุศลมูล คือเหตุของอกุศลมันจะเกิดตามมานำพาให้เกิดสังโยชน์หรือเกิดนิวรณ์ หรือเกิดการกระทำทางกายทางวาจาและทางใจที่ไม่สะอาด เหตุเกิดของอกุศลก็คือความโลภความโกรธและก็ความหลงนั่นเอง ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่พยายามทำดีแต่ว่าชีวิตก็ยิ่งย่ำแย่ ก็ลองพินิจพิจารณาดูว่าการทำดีของเราณตอนนี้ มันมีอกุศลมูลหรือความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นหรือไม่ กลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาสมัครสมาชิกแบบรายเดือนและมาสนับสนุนทุกช่องทาง ก็ให้ทุกท่านเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม อนุโมทนาบุญครับ